ไม่ต้องเปิดให้ลองดูดิ
ฮัลโหล
ไม่ไงก็ดังแล้ว
ไม่ไหน
ดัง
ฮัลโหล เลย ไอ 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 ไอ
ร้องเพลงอะไรอะ
โอ้ย โอ้ ว่าหล่อดิ อะดิไอ ฮ่า เอา ฟ้า
นุ่นเจนโว
เออเจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนนุ่นโฟ
เอาเพลงอะไรอีก
คนเทลงมา
เอาเดี๋ยว
เอ็น ฝนได้ลงมา
อะไรถ้าแม่อะไร
แม่ว่ายังอยู่แค่ทางหนูนอนนะ เอ็นดี
พี่ร้องอะไร
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล
น้องตกใจ นู่นน้อง น้องตกใจ
น้อง
อะไรอะเพลงอะไรบอมแมนขอทานอะ
โล ดา
บอม
เอาไว้การเช
นี่ปิดแอคโคก่อน
อ๋อปิดทำไม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเปิดแล้วเปิดแล้ว
ฮัลโหล
อะไร เอาเพลงอะไร บอมแมน อะไรบอมแมน
ปะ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  ปะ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 
เบา เขาให้ร้องเพลง ร้องเพลง
ฮัลโหล ไอ ไอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อะไรอะรอฟังเพลงอยู่อะ จบแล้วเหรอเพลงอะ
ก็ง่วงนอนจัง ง่วงนอนแล้วอ่ะ
อ้าว ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ อ้าวแล้วมันไม่เก็บดีๆอะ
เปิดเพลงกันนะ นกหู ป้าน้องนอนแล้ว
อะไรหนูก็เงียบดิ
นอนแต่นอนไม่ยัง
หนูเสียงดัง
อาวาหนูอยากกินข้าว
ฮะ เพิ่งกินไปเมื่อกี้
อาวา หนูอยากกินข้าวไปเก็บมาไหม
เอาอะไรของ
น้องน้องกินข้าวดิ
อ๋อน้องกินข้าวเก่ง
หนูอยากกินมั่ง
หนูเอาคายทิ้งหมดอะ
อยากกิน
โอเคโอเค
อยากกินไก่ ไก่ข้าวเหนียวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวป้าไปซื้อมาให้
อ้าว
โอเคไหมหนูรออยู่นี่นะ อ่ะโอเค
ฟอบลืมมาเอาเป่าไป หมอไม่ออกหมอไม่ออก ไปไป
โอเค
ก็หนูอยู่คนเดียวได้ไหม
แล้วหนูอยู่ได้ไหมอะ
ได้หนูอยู่น้องเนี่ยนี่แน่อยู่ค่ะ
อ๋อ
อืม อยู่นี่เนี่ย
โอเค
ก็หยิบกระเป๋าให้หน่อย
กระเป๋าวางอยู่นี่หยิบดิ
ก็
จะให้ไปซื้อข้าวเหนียวไม่ใช่เหรอ
ก็มา บา
เหรอ
อยากกินไก่
อ่ะ
ออนเด
ร้องให้ดีดิ ร้องให้ดีดิ
อี หมอไม่ออกหมอไม่ออกกดแชร์กดไลค์แล้วกดดิ่ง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  บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย